กิฟเลือกผูกบัญชี
ใช่พอเขาบอกว่าเขาปลอดภัยเขามีคนตรวจสอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เงินเข้าเงินออกจะมีแจ้งเตือนนู่นนี่
อืม
แล้วก็ได้แคมเปญก็คือเชิญชวนคนมาผูกกิฟก็เลยเข้าใจผิดว่าอ๋อคุณสามารถตรวจสอบได้
อืม
เออถ้าสมมติเราผูกไปต่อให้มีมัลแวร์หรืออะไรก็แล้วแต่คุณน่าจะ protect ข้อมูลของเราได้ ไม่ให้ใครมาแฮ็กไม่ให้ใครมาดึงเงินของเราไปได้ง่ายๆยอมทรัพย์จะสแกนจ่ายเห็นยอดเงินธนาคารจาก
อืม
ห้าหมื่นเหลือ สี่ร้อย
มันเหลือสี่ร้อยได้ยังไง
ใช่ หนูก็ไล่ข้างล่างมันจะบอกค่ะว่าไปไหนบ้าง ก็ไป ShopeePay หมดเลย
อืม
เก้า รายการ
เก้ารายการ
ใช่ หนึ่งคือเราไม่ได้ทำการไม่มี โอ ที พี เตือนอะไรเลย ใช่
ซื้ออะไรเก้ารายการ
ก็ตอนแรกยังไม่ทราบ แต่พอเข้าไปในเอ่อในประวัติการสั่งซื้อเนี่ย อย่างแรกคือแอปหนู พอเข้าไปปุ๊บมันมันเด้งออก ไม่ใช่ตัวหนูแหละในนั้น
เฮ้ยเหรอ
ใช่ ตอนแรกเข้าไป แต่พอหนูก็พยายามใช้ username อะเข้าไปให้ได้พอเออพอเข้าไปปุ๊บก็จะเจอว่าเป็นรายการที่เอาไปซื้อพวก
เออ
e-wallet เอาไปซื้อพวกสินค้าผิดกฎหมาย ในที่ Shopee แจ้งไว้ว่าผิดกฎหมายสำหรับเขาอะค่ะ ก็ไปซื้อพวก e-wallet บัตรเติมเกมอะไรใดๆต่างๆ
เออ
แล้วก็เป็นร้านค้าที่หลังจากเจอแล้วเนี่ย ทุกคนก็ส่วนใหญ่จะเจอร้านนี้ ร้านเนี้ยที่ที่โดน
เออ
ซื้อสินค้าไป
คือปกติเขาก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าโดยทั่วไปกับสินค้าที่เขาบอกเขาจะไม่มีการซื้อขายในในแอปของเขานะ
ใช่ อืม ใช่
แต่อันนี้คือมันไปไปซื้อตรงนี้หมดเลยเหรอ
เป็นพวกอืม บัตรเติมเกม บัตรสตรีมมิ่ง e-wallet ใดๆต่างๆ
แล้วเขาก็ได้ username ได้ ได้ login อะไรของเราไปเป็นอีกเป็นอีกคนหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนแรกหนูว่าคือตอนแรกหนูยังไม่ทราบ แต่ว่าตอนที่ติดต่อกับเจ้าหน้าที่อะเขาบอกเขาแค่เอะใจว่า เอ๊ะทำไมไทม์ไลน์มันมีการเปลี่ยนเบอร์โทรเป็นเบอร์คนอื่น ไม่ใช่เป็นเบอร์ติดต่อที่กำลังคุยกันอยู่
อ๋อ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้ได้ username แต่ว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์
เอาเป็นว่ากิฟต์มารู้ก็คือสามธันวาคมแล้วเงินเหลือแค่สี่ร้อย
ใช่
จากห้าหมื่น อ่าหลังจากนั้นเรียกร้องยังไงต่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามนะเอาทางคุณยุ้ยก่อนคุณยุ้ย
หนูโดน
คุณยุ้ยนี่ตั้งแต่
โดนประมาณวันที่ยี่สิบสามอะค่ะยี่สิบสามกันยา
อ่าเป็นยังไงวันนั้น
พอวันนั้นที่หนูโดนประมาณมันก็จะโดนแบบว่าสี่ทุ่มห้านาทีแล้วเวลามันก็จะใกล้เคียงกันอะประมาณห้ายอดค่ะโดนไปแล้วยอดนึงก็แบบซอยเลยค่ะ
อืม
ซอยทีเลยแล้วพอพอหนูเห็นปุ๊บหนูก็รีบโทรไปหาผู้การธนาคารสีเขียวบอกว่าเนี่ยพี่ทำไมเงินมันเด้งออกจากแอปหนูแอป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 ธนาคารเอง
คือเรามีแอปธนาคารอยู่แล้วมันจะแจ้งเตือนเวลาที่มันมีเงินออกจากบัญชีไป
ค่ะ ใช่ ว่าเงินเงินหายไปไหนหมดหนูก็โทรไปผู้การเขาก็โทรไปเช็คให้ว่าว่ามันถูกโอนไปไหนแล้วผู้การเขาก็บอกว่า ถูกโอนไปที่ Shopee ค่ะ
อืม
แล้วพอวันนั้นอ่ะมันน่าจะตรงกับวันหยุดพอดีหนูก็ทำอะไรต่อกับ Shopee ไม่ได้
อ๋อคือติดพยายามติดต่อไปอะไรไป
พยายามติดต่อก็คือเราติดต่อไม่ได้มันเป็นนอกเวลาทำการนะคะ
อ่า
ค่ะแล้วพอมาเช้าวันที่เปิดทำการอ่ะหนูรีบโทรไปหา Shopee เลยเหมือน Shopee ShopeePay กับ Shopee Thailand อ่ะเขาก็โยนกันไปโยนกันมาฟันหนูจะติดต่อได้อ่ะโทรประมาณ เจ็ดแปด รอบอะค่ะสองสองหมื่น
อ่าอ่าของยุ้ยสองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันยุ้ยเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเพราะว่ายุ้ยต้องเปิดผูกบัญชีไว้เพื่อจะขายสินค้า
อ๋อต้องขายด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วแบบว่าสินค้าที่ขายได้มาก็โดนดูดไปหมดเลยค่ะ
ต่างๆโดยเอาเงินของเราไปอ่ะ
มัน
เข้าไปใช้ไปซื้ออะไรเหมือนกันไหม
มันถูกโอนเข้าเข้า
ซื้อซื้อของกิฟต์ไหม
มันถูกโอนเข้าเข้า wallet อะค่ะ
อืม
เข้า Shopee Pay Wallet แต่ยุ้ยไม่รู้ว่ามันมันเอาไปซื้อซื้ออะไร
ออกไปเข้าช็อป Shopee Pay Pay Wallet
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งเขาก็จะเอา Wallet ไปใช้ได้อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วมันพอมันถูกตัดไปปุ๊บ
ใช่ไหม
แล้วพอยุ้ยเข้าไปดูอะมันขึ้น มันขึ้นเลขแค่สี่ตัวแล้วมันขึ้น x x x ดอกจันนะคะ
อืม
ก็เลยเราก็เลยไม่สามารถรู้ได้
อ๋อคือเขา
แต่ทาง Shopee น่าจะตรวจสอบได้ค่ะ
คุณตักกี้
อ่า อันนี้อาจจะเวลาคนละเวลา อันนี้เป็นเวลาทำงาน
วันที่เท่าไหร่นะ
ค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกาค่ะ เป็นเวลาทำงาน
อ่า
แล้วเวลาที่โดนก็คือประมาณ สิบหกนาฬิกา ซึ่งตอนนั้นนะกำลังอยู่ในช่วงที่แบบประชุม แล้วก็กำลังแบบทำงานเคร่งเครียด ไม่ได้จับมือถือแน่นอนแล้ว
โอ้กำลังพีคเลยล่ะคนทำงานเนี่ยสี่โมงเย็นเนี่ยอ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ มั่นใจว่าอ่าโทรศัพท์เนี่ยหรือช็อปแอป Shopee หรือว่าแอปส้มอะค่ะ เราอะถูกผูกไว้ที่มือมือถือเราเครื่องเดียวเท่านั้นไม่สามารถคนอื่นไม่สามารถยุ่งกับเราได้
อืม
แล้วก็อยู่กับตัวเราด้วย วันนั้นก็คือทำงานค่ะ พอถึงเวลาเราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะมันไม่ได้มีอะไร alert ขึ้นเตือน แล้วเราอ่ะเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย เราอ่ะถูกให้ให้ทางแอปอะค่ะ แจ้งว่าจะต้องผูกบัญชีไว้เพื่อรับเงินนะ
อืม
ถ้า you ไม่ผูก you ก็ไม่สามารถเป็นผู้ค้าได้ เหมือนโดนบังคับไปในตัว แล้วเขาก็ค่อนข้างเคลมว่าโอเค มีความปลอดภัย การตัดสินใจหรือการอ่าตัดสินใจของเขาของแอปอะค่ะ ถือว่าเป็นขั้นตอนสิ้นสุด ขั้นตอนสุดท้าย อย่างสมมติเรามีปัญหาเปิดเคสขึ้นมาว่าเออผู้ผู้ซื้อเขาไม่รับสินค้าเราเนี่ยเขาดึงเงินกับเราคืนได้เลย โดยหักจากบัญชีที่เราผูกไว้ แต่บัญชีนี้เป็นบัญชีที่เปิดไว้ซื้อซื้อขายสินค้ากับทางนี้ทางเดียว ไม่ได้เป็นแบบส่วนตัวหรืออ่าเป็นรายเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไม่ใช่บัญชีเงินเดือนอะไรเอาไว้ตรงนี้อย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วว่าเงินก้อนนี้เรามีเท่าไหร่
อืม
พอหลังจากนั้นนะคะ ประมาณสักห้าโมงก็หมดเวลางาน เราก็กำลังจะต้องไปหาอะไรรับประทานก็โอเค ไปสแกนอ้าว ไม่มีตัดไม่ได้อะไรไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็งงแล้วไปเช็คบัญชีก็คือจากหมื่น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 สี่อะค่ะ เหลืออยู่แค่ประมาณอ่าสี่สิบบาท
เหลือสี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
จากหมื่นสี่
ใช่ค่ะ แล้วเราจะไปซื้อสินค้าซื้ออาหารตอนนั้นประมาณสักร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เราก็เลยอ่ะโอเค
จะสแกนจ่าย
ใช่คือคือรู้รู้ตัวจริงๆคือตอนที่จะไปซื้อสินค้าที่จะต้องใช้แล้วเงินในบัญชีไม่มี
อืม เพราะเราคิดในใจแล้วว่ามันต้องมีหมื่นกว่าบาทมันต้องมีหมื่นกว่าบาท
มันอยู่กับเราอยู่แล้ว ใช่ค่ะมัน
สแกนจ่ายเอ้า
ไม่มีไม่เหลืออะไรเลย คืออ้าวตายแล้วทำไงเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็เลยรีบโทรหาธนาคาร
ครับ
ธนาคารเกิดอะไรขึ้นคะเงินหนูหายไปไหนนู่นนี่นะเพราะไม่มีอะไรเตือนเลย ไม่มีอะไรเห็นเลย
อืม
ก็คือด้วยความตกใจไม่ทันเขาได้ดูแอปก็เลยโทรอย่างเดียวเลยเพราะรู้แล้วว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้น ก็เลยโทรไปธนาคารเขาก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้ถูกตัดไปที่อ่า Shopee อ่าตัด เงินในบัญชีธนาคารออกไปหมดหักบัญชีอัตโนมัติเขาใช้คำว่าหักบัญชีอัตโนมัติ
ของคุณนักกี้เขาหักกี่รอบ
สี่รอบค่ะ
สี่รอบ
สี่รอบอ่าจริงๆแล้วอะค่ะการทำรายการนะคะมันทำรายการแบบอ่ะเข้ามาลองซื้อก่อนครั้งแรกสี่ร้อยยกเลิกพันหนึ่งยกเลิกแล้วทีนี้ก็เริ่มมาแล้วสองพัน สองพัน สองพัน สี่พัน สองพัน จนหมดบัญชี
เข้าเข้าไหนเขาไปซื้ออะไรนะซื้อเกมออนไลน์หรือว่าไปเข้า
ซื้อในผ่าน ใช่ร้านเดียวกันเลยค่ะ
ร้านเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ร้านเดียวกันค่ะ ซึ่งเราก็เลยรีบโทรแจ้งเพราะว่าเราเป็นผู้ขายเรารู้เงื่อนไขอยู่แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรผู้ซื้อสามารถแจ้งอายัดของเงินคืนได้นู่นนี่นั่นอะไรเราเราเราพอมีความรู้ทางด้านนี้
อืม เออ
เราก็เลยพอวางจากธนาคารปุ๊บเราโทรไปที่ทาง Shopee Center ทันทีก็
ครับ
อ่าได้ข้อมูลมาว่าโอเครับข้อมูลแล้วค่ะนู่นนี่นั่นก็ได้แค่คำว่ารับข้อมูลคือหนูโทรไปอ่า call center ห้าท่านก็จะตอบไม่เหมือนกันสักท่านเลย
อืม
ข้อมูลก็จะต้องเริ่มหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งตลอดเสมอ สรุปสุดท้ายหนูก็เลยถามอ่าช็อปอ่าทาง call center ไปว่าพี่สามารถอ่าของเงินคืนจากผู้ขายคนนี้ได้ใช่ไหมเพราะพี่
เออได้ไหม
เพราะพี่หนูยังไม่เคยกดรับสินค้า
ครับ
หนูไม่เคยยืนยันในการสั่งแล้วเนี่ยหนูแสดงความอ่าเขาเรียกค่ะเจตนาว่าหนูไม่ได้ซื้อแน่นอนเพราะฉะนั้นอยู่อยู่ช่วยโฮข้อมูลหรือเงินตรงนี้ไว้ได้ไหม อ่า call center ตอบค่ะบางคนก็บอกได้ค่ะเดี๋ยวดูแลให้บางคนก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวจะต้องรีบประสานงานให้นู่นนี่นั่นแล้วก็หายไป